ulti ไปเลยฮึบ
お前はもう死んでいる。
ปาม <laughs> ผมจะล่อให้เขาแบบยิง skill มาเลยไงเขาจะเข้าแผนผมหรือเปล่านะอ่าชัวร์เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคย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 นะครับผมแล้วก็คลิปในวันนี้เลยผมก็จะพาทุกๆคนนะครับไปลง PVP กันอีกเช่นเคยซึ่งคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะอยากแพ้ครับทุกคนแต่ว่าสองคลิปที่ผ่านมาผมก็แพ้ไปแค่รอบเดียวอะครับน้องๆพี่ๆทุกคนนะคลิปนี้ผมก็เลยแบบอยากได้อยากโดนซึ่งผมก็คิดแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยเราจะตั้งช่วงนี้เป็นช่วงอะไรดีอะเป็นช่วงแบบพี่หมีอยากโดนที่หน้าอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะมันก็แบบเถื่อนไปก็เลยคิดไปคิดมาเออตั้งชื่อว่าจานหมีอยากโดนแล้วกันก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปในวันนี้เราจะโดนตบหรือเปล่านะไปลงแบบจัดอันดับกันเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมชอบโหมดนี้ไงอยากได้อยากโดนโหมดนี้มากๆเลยก็นี่เลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สี่พันหนึ่ง แล้วก็ทีมที่ผมใช้ในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็นทีมของน้องเมอร์ลินโลลิกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นตัวอวยด้วยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจะเอาตัวอวยเนี่ยไปลงแบบจัดอันดับเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ใช้ทีมเดิมเลยนะครับจากคลิปไอ้นู่นน่ะไอ้คลิปนู้นน่ะไอ้คลิปแรกของคอนเทนต์นี้มั้งก็มีน้องเมอร์ลินนะฮะเป็น damage เกาเทอร์เขียว passive นะครับอลิซาเบธนางฟ้า passive นะครับแล้วก็ป่าฟ้าเดอะวันเป็น damage ตัวของเมอร์ลินเนี่ยใส่เป็นโจมตี critical damage นะครับส่วนตัวของเกาเทอร์แล้วก็อลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยใส่เป็นเลือดนะฮะแล้วก็ป่าฟ้าเดอะวันใส่เป็นเลือดไปเราก็อยากได้อยากโดนอยากรู้เหมือนกันว่าในโหมดนี้ผมจะแพ้หรือเปล่าอะครับทุกคน โอเคมาตาแรกก็เจอกับทีมป่าฟ้าเดอะวันเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าของจริงเจอป่าฟ้าผมนี่อย่างชอบเพราะว่าผมใช้เมอร์ลินไงเล่นขั้นให้กับเมอร์ลินมา แล้วก็ปั่น sprint ไปเลยนะฮะแล้วก็เปิดโล่ก่อนละกันคือ play safe มากๆไปครับปั่น sprint ไปก่อนนะฮะ ไปปั่น sprint อ่ามันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น หลบหลีกโชว์พี่ไปหน่อยไอ้น้องพี่นี่อย่างชอบเลยว่ะคนหลบหลีกพี่เนี่ยเออเอาดีครับ มาฮะ เปิดโล่มาแล้วนะครับหนึ่ง step แล้วก็ยังไงตีอลิซาเบธนางฟ้ามานะครับหนึ่ง step ถ้วนแล้วก็ ยิง เออยิงมา ได้ดีครับจะหลบหลีกใส่พี่ได้ดีครับ เราก็จะรวมการ์ดแล้วก็โย่ไป แล้วเราก็แบบเล่นแบบ play safe จัดโดยการเปิดโล่เหมือนเดิมโย่ไปก่อน โย่ไปก่อนไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะฮะ มา โอเค การ์ดก็ขึ้นถือว่าใช้ได้อยู่นะ เออ ใช้ได้อยู่นะ
みんなのためです。
เขาก็เปิดโล่เก่งเหมือนกันน่ะ อีกฝ่าย โอเค โอ้โห โอ้โห เล่นเกนติของอลิซาเบธนางฟ้ามาแล้วนะครับแล้วก็
諦めるのはまだ早いです。
ยิงเกาเทอร์ปาบเรียบร้อย เรียบร้อย stun ไปดีครับผม เราก็จะใช้เมอร์ลินนะฮะ ยิงไป ยิงอลิซาเบธนางฟ้าไป ดีไหม ไม่ดี ยิงไป แล้วก็ยิงไปต่อ แล้วก็ stun อย่าเพิ่งตายนะ
怖いか？
ปาบ นี่ไงเล่าหนึ่งทีแล้วก็มานาบาลิสต้าอีกที
怖いか？諦めるのはまだ早いです。
แล้วก็ยิง stun ไป ปาดเรียบร้อย ไปฮะ ulti มาแล้วด้วยสองตัวนะครับ ดูซิว่าป๋าจะตีเอลิซาเบธนางฟ้าตายหรือเปล่า มาป๋ามา เอ้ย ตีเกาเทอร์เลยเหรอ เฮ้ย ใจมันได้จริงๆว่ะ เอาดีครับ debuff มาฮะ บั่นทอน แล้วก็วาเลโนทาไทยใส่ตัวของอลิซาเบธนางฟ้า แต่ก็แบบตัวผมมันถึกอะครับทุกคน มันก็ยากอะนะ แล้วก็จะเปิดโล่ไป แล้วก็ระเบิดไปเลย แล้วก็ยิงป่าซ้ำไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะ อ่ะลองยิงดูมา เปิดโล่ไปก่อนนะครับ play safe โดสเตะ
どうしてどうして
โดสเตะขึ้นมา แล้วก็ยิงไป ulti ไปเลย
ついに終わりの時が来たよう
ฮึบ
お前はもう死んでいる。
ปาม แล้วก็ยิงไป
怖いか？
บาลิสต้าใส่ไปดีครับ เป็นไง จะมาแบบส่งสติกเกอร์ใส่พี่อ่ะไอ้น้อง พี่นี่อย่างชอบเลยว่ะ มาฮะ ยอมแพ้ไป จังหวะนี้ต้องยอมแพ้แล้ว เออ เออ ตีไม่เข้าอ่ะ ผมถึกมากๆเลยทีมผมตอนเนี้ย ก็ยิงไปดีครับ แล้วก็ จี จี บาลิสต้าไปก่อนหนึ่ง
怖いか？
skill แล้วก็ยิงไปอลิซาเบธนางฟ้า
諦めるのはまだ早いです。
เรียบร้อยนะครับ ตาแรกก็ถือว่า ก็ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายหรอก แต่ก็แบบผมมันเทพอยู่แล้วอะครับทุกคน ตาที่สองนะ ก็อยากโดนป่าที่หน้าหรือว่าแบบโดนบาริสต้าที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคลิปเนี้ย มาดิครับ เออ กินอาหารมาด้วยใช่ไหมเราอ่ะ ผมก็จะใช้นี่เลยแล้วการเลื่อนขั้นการ์ดให้กับเมอร์ลินมา แล้วก็ปั่น spin ไปเลยนะครับ เหมือนเดิมแล้วก็ เราไม่รีบดีกว่า เรากางโล่ดีกว่า play safe ไปครับ mana fusion ไปครับผม mana fusion ไปฮะ นี่ไงล่ะฟื้นฟูไม่ได้นะฮะ แล้วก็กางโล่มา โอเค เขาจะเปิดโล่มาเหมือนกันหรือเปล่านะ หรือยังไง เขาก็อึ้งอ่ะ เฮ้ยบอกสองแสนเก้าหมื่นหรอ ใครจะเปิดก่อนเองอ่ะ เขาก็ตีเมอร์ลินโลลิมาเลย แต่ตีไม่เข้านะครับ เป็นไงฟื้นฟูไม่ได้แล้วก็โยมาโยโอเค เกาเทอร์ก็แบบ yo what's up man อะไรเงี้ย แล้วก็เปิดโล่มา ผมก็จะใช้ skill นี่เลื่อนขั้นให้กับเมอร์ลินมาเลยนะครับ แล้วก็ยิงเมอร์ลินเนี่ย ยิงป่าไปนะครับ แล้วก็ปั่น spin ไปเลยแล้วกัน มา เราแบบไม่ต้องให้เขาฮิวเลือดนะ
怖い。
ไป ปาลิต้าไปก่อนไงแล้วก็
これはどうだ。
อีกนี่ไงเราป้าไปดีครับโอ้โหเขาเกิดใหม่เขาตายง่ายเกินว่ะผมก็คำนวณพลาดว่าแบบไม่รู้ว่าเขาจะตายง่ายขนาดนี้นะ โอ้โหตายง่ายเกิน พอตายง่ายเนี่ยป่ามันดูดเลือดได้ไงประเด็น เล่นขั้นให้กับอลิซาเบธนางฟ้าแล้วก็กลางโล่
諦めるのはまだ早いです。
ไม่ใช่ว่ะ stun ว่ะ <laughs> stun เมอร์ลินเลยแต่ว่าไม่มีการ์ด <laughs> โทษทีว่ะเพื่อนผมไม่มีการ์ดในมือ <laughs> เขา stun ว่าวแน่อย่างเงี้ย เอาดีครับใช้อลิซาเบธนางฟ้ายิงไปเลย อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เกาเทอร์เนี่ยแม่งมี ulti ชัวร์นะครับ แต่ก็แบบก็ไม่สนใจอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเบิร์สจะตายหรือเปล่าอ่ะเออเราป่าให้ตายไปก่อนนะตามสูตร
諦めるのはまだ早いです。
ถ้าป่าไม่ตายเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับ
諦めるのはまだ早いです。
อืม มา ulti มาซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะยิงโป้งทีเดียวน่าจะตายเดี๋ยวดูนะ ulti มาก่อนเกาเทอร์มาแล้วผมก็คาดหวังไว้ว่าผมจะไม่ตายนะ มาฮะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะตายหรอกเออเกาเทอร์ ulti เขียว นี่ไงล่ะผมบอกแล้วเกาเทอร์มันหา ulti ตันได้ยากนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็น limited ด้วยนะหายาก โดสเตะ โดสเตะมาแล้วไงฟื้นฟูไม่ได้
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหเกิน stun เมอร์ลินเขียวอีกแล้ว เอา stun เมอร์ลินเขียวเก่งได้ดีครับอย่างชอบเลยล่ะบอกเลยเราจะเลื่อนขั้นการ์ดให้กับเกาเทอร์ตัวเองเลยแล้วก็นี่ไป นะครับแล้วก็ใช้อลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยยิง stun ไปเลยแล้วกันซึ่งผมคิดว่า เขาน่าจะเจ็บอยู่มั้งอ่ะไป นี่เลยครับผมปั๊บขั้นสามมาปาบมาทีครับผมแล้วก็ยิง stun ไปเลยนะฮะ นี่ไงเล่ายิง stun ไปหมดสติไป เขา stun สามเลยเหรอทำไมมันดุจังเลยอ่ะเพื่อนโอ้โหดุเกิน มา เขาโยมาอีกแล้วว่ะ โยมาอีกแล้วว่ะ โยมาเก่งว่ะ โยเก่ง โยเก่งโยเก่ง อ่าได้ดิครับผมป่ามาแล้วด้วย บอกเลยว่าโดนผมแน่ ป่ามาแล้วนะฮะ ผมจะโยกลับเหมือนกันนะคือแบบโยมาโยกลับไม่โกงเลยแล้วก็แบบเปิดโล่มาเลยแล้วก็ใช้ป่าตี ตัวของเกาเทอร์ไปแล้วกัน นะฮะ โย โยมาโยกลับไม่โกงไง แล้วก็เปิดโล่มา
みんなのためです。
แล้วก็ต่อยเกาเทอร์หน่อยขอต่อยเกาเทอร์หน่อยแล้วกัน มาดีครับ โอเคเออมันต้องอย่างนั้นการ์ดมันต้องอย่างนั้นซึ่งผมคิดว่าตาหน้าเนี่ยอีกฝ่ายไม่น่ารอดแล้วแหละมันต้องมีสักตัวหนึ่งตายอ่ะ มาเกาเทอร์ยังไงครับผม เขารวมการ์ดของลอสเวหรือเปล่านะ เขาโยมมาบ้างป่ะเออเลื่อนขั้นการ์ดมาเลยครับผมแล้วก็อ่า ตีอลิซาเบธนางฟ้ามา แล้วก็โอ้โหตีอลิซาเบธยับยับ ยับยับเลยยับยับเลยได้ดีครับ รวมการ์ดมา มันต้องอย่างนั้นแหละ นะ อยากตายหรือเปล่าลอสเวนขอแค่นี้พอวาเลโนท่าไทยเก่ามากมั้งเราอ่ะแล้วก็ไป Super Slash ไปดีครับเรียบร้อยไปดีฮะตัวแตกทีนี้ ulti The One ก็มาแล้วด้วยบอกเลยว่าอีกฝ่ายตายนะครับตายแน่นอน ถ้าเกิดว่าอลิซาเบธนางฟ้าโดนอ่ะเรียบร้อยยอมแพ้ไปเลยนะครับ บังอาจทำร้ายเมอร์ลินโลลิของพี่อ่ะป่าไม่ยอมแน่นอนนะฮะไปตาที่สามนะ ตาที่สามนี้จะเจอกับทีมอะไรก็เป็นทีมของเมลิโอดัส เอาลืมชื่อเลย Assault Mode เออเมลิโอดัส Assault Mode มารวมการ์ดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เลื่อนขั้นการ์ดให้กับเมอร์ลินมาแล้วก็เปิดโล่ตามสูตร มาดีครับ
みんなのためです。
อืม ชึบมาก่อนเขาเรียกว่า play safe ไงทุกคนต้องเล่นแบบ play safe นะเจอ Assault Mode เนี่ยอย่างนั้นตัวแตก โอเคมาใช้เรียกเกนติของโดรฟ้ามาแล้วครับผมแล้วก็เปิดทอนมานะฮะ แล้วก็การันก็ตีตีไม่เข้าหรอกการันนะมันตีเบา
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ผมก็จะใช้นี่เลยละการเลื่อนขั้นให้กับเมอร์ลินมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ลองดูไหมล่ะลองตีดูไหมล่ะไอโดรฟ้าเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบมันจะเบิ่มเบิ่มหรือเปล่าวะโดรฟ้าเนี่ยไป ไปครับ มา ก็นี่ไปก่อนเพื่อไม่ให้แอสซาวหมดอ้าว ได้ดีครับผม ผมนี่อย่างชอบเขาเลยว่ะคนเนี้ย โหหลบหลีกเก่งเกินหลบหลีกเก่งเกินว่ะซึ่งผมก็จะแบบหยอกหยอกเขาไปก่อนนะนะตาที่แล้วอย่างเงี้ยผมก็จะกางโล่เลยเธอหน้าเออโหตีมาดีครับ ผมนี่อย่างชอบเขาเลยว่ะเมื่อกี้คือแบบหลบหลีกใส่ผมเฉยมา อือหือตีมาแล้วด้วย ตีมาแล้วด้วย จะหลบหลีกใส่พี่ครั้งหนึ่งไหมล่ะมันไม่ได้แล้วไงประเด็นไป อ่ะ แล้วก็ ไม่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  ผมคิดว่า ไม่น่าดี นี่เลยแล้วกัน แล้วก็สตันไป
ชิบหายไม่แพ้กัน
เฮ้ยสตันไม่ได้นี่ว่ะลืมการันเฉยจาน ไม่ทันแล้ว
諦めるのは
ไม่ทันแล้วลืมการันไง <laughs> ตีไม่เข้าหรอกการันน่ะมันตีเบา
ท่านประเมินพลังของข้าตามไป
ลืมไปการมันออกไปแล้วอาจารย์โดนดิจารย์โดนโดนยังไงก็โดนอติเนี่ยไม่น่ารอด อะไรของจานเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยโอ้โหเกินเล่นอย่างเงี้ย โปรเกมเกิน โดนที่หน้าไปดิครับผมก็อยากโดนป่าที่หน้าหรือว่าแบบโดนบาริสต้าที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคลิปเนี้ยตายไปดิครับตายให้หมดอาจารย์ยังวะเนี่ย โอ้โหเกินเล่นอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ตายด้วยผมนี่อย่างชอบเลยว่ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแล้วผมจะทำยังไงอะเนี่ยฮะทุกคน ไม่น่ารอดว่ะดูทรงแล้ว <laughs> โอ้โทเกมเกิน ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวอะ เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้แล้วกันมา ไปครับไปครับ <laughs> แล้วก็ยิงไปยิงยิงโดฟ้าไปก่อนไป อะไรของจานวะเนี่ยเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยมาครับผม โอ้โห เกิน ปาบตายไปดิครับโดนที่หน้าไปดิโดนแบบ ปาบที่หน้าอย่างเงี้ยรู้จักมาจานจานโดนไปดิ โอ้โหเมื่อกี้ก็ลืม skill การันเฉยโอ้ยคือแบบรู้อยู่แล้วว่ามันมีการันไงแต่แบบลืมดู debuff เลยโคตรหยาบเลยเมื่อกี้ โอเคตาที่สี่นี้ก็เจอกับทีมของเมอร์ลินโลลี่เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหลูเชียลเขาเอาใหญ่แล้วว่ะไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย อ่ะยิงลูเชียลไปแล้วกันหลบหลีกอีกไหมเนี่ย หลบหลีกแสบพี่อีกไหมเนี่ยน้องๆไปครับ ไม่น่าหลบหลีกแล้วมั้งเราอะบาลิสต้ายิงไปก่อนไงแล้วก็ นี่เลยไม่ให้ฮิวครับผมนะฮะ เรียบร้อยว่ะ ตัวแตกว่ะ อีกฝ่ายเป็นเฮนดริกเซนด้วยนะครับเป็นตัว passive นะอีกฝ่ายเออปั่น spin มาดิ แล้วก็ยิงมา บาลิสต้าใส่อลิซาเบธนางฟ้าโอ้โหเกิดใหม่เลยเหรอทำไมมันแรงจังเลยวะนะ เราก็จะเลื่อนขั้นให้กับอลิซาเบธไม่เอาดีกว่าเลื่อนขั้นให้กับเมอร์ลินเหมือนเดิม แล้วก็ใช้เมอร์ลินยิงไปเหมือนเดิม อย่างนี้รวมการ์ดนี่แล้วก็นี่ไป มา โย โยไปดีครับเรียบร้อยหนึ่ง turn นะฮะ ulti มาแล้วด้วยนะครับสำหรับตัวของเกาเทอร์เขียวนะ ปาบโอ้โห ฮิวไม่ได้เลยเหรอแล้วก็บาลิซ่ายิง แรงเกินเมอร์ลินแรงเกินนี่ไงตัวอวยไงตัวอวยมันต้องแรงอย่างนี้แหละทุกคนพี่นี่อย่างชอบเลยอ่ะ เราก็จะติของเกาเทอร์ไปเลยแล้วกันแล้วก็บาลิสต้านะฮะยิงเมอร์ลินไป ulti เกาเทอร์เขียวไปก่อนนะฮะบอกเลยว่าอีกฝ่ายน่าจะเจ็บหนักแหละไป ulti ผมแรงมาก ulti แรงมากแล้วก็ปั่น spin ไปเลย mana fusion ไปครับผมเรียบร้อยอีกฝ่ายไม่น่ารอดแล้วแหละ แล้วก็บาลิสต้ายิงไปโอเค ดาร์คซาโนมาว่ะ ปาไปทีดาร์คซาโนมาแล้วครับหนึ่ง step ทั่วแล้วก็ ulti ปิดฉากไปเรียบร้อยนะฮะตาที่สี่ก็ชนะไป ไม่ troll เกมแล้วนะจาน <laughs> โอเค ตาต่อไป มา ที่นี่อย่างชอบเลยว่ะเดี๋ยวมันก็หลบหลีกใส่พี่อีกนะเราต้องแบบรวมการ์ดมาก่อนนะแล้วก็เลื่อนการ์ดไป แล้วเราก็เปิดโล่มาเลย play safe นะ อืม เจอทีม Assault Mode อีกแล้วไงทุกคน ขอแก้มือจากตาที่แล้วหน่อยวะ มาอีกฝ่ายน่าจะเปิด taunt มาใช่ปะอ่ารวมการ์ดของ Assault Mode มานะครับโอ้ยเลือก เอาอย่างนั้นเลยเหรอเรียกกัน ulti ของ Assault Mode มาเลยนะครับอืมมาหลบหลีกใช่ไหมเราอะเราหลบหลีกใช่ไหมอยากรู้ก็รู้ไปอ่ะ แล้วก็เลื่อนขั้นให้กับเมอร์ลินเตรียมไว้ก่อน หลบหลีกมา โย่ หลบหลีกอ้าวไม่หลบหลีกเหรอเอ้าคิดเยอะเกินจานคิดเยอะเกินแล้วก็ stun ไปก่อนอย่าใช้เลื่อนการ์ดมาโอเค อย่าเพิ่งใช้อย่าขยับแม้แต่นิดเดียวอะครับทุกคน เขาจะเปิด taunt มาหรือเปล่านะค่อนข้างชัวร์เปิด taunt มา เออเปิด taunt ยับยับเปิด taunt ยับยับ แล้วก็ตีอลิซาเบธนางฟ้าด้วยโอเค เราก็จะ ยิงไปเลยแล้วกัน แล้วก็ไอโดรฟ้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าถ้ายิงไปนะ อ่ะลองยิงไปแล้วกันมา mana fusion ไปก่อนนะครับแล้วก็ไป ulti ไปเกาเทอร์ก็ขอเบิ่มเบิ่มอะครับ ปาบนี่ไงเราไม่ตายด้วยว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็แบบยังได้อยู่อ่ะเออ ไม่กลัวอะไรด้วยอ่ะคือแบบกล้ายิงไปเลยอ่ะครับไม่สนใจเลยทั้งนั้นนะฮะผมจะล่อให้เขาแบบยิง skill มาเลยไงเผื่อแบบว่าอีกฝ่ายจะคิดว่าเฮ้ยปั่น spin ไปตายชัวร์ไงโดรฟ้าก็ไม่ต้อง taunt แล้วมั้งคือแบบอีกฝ่ายก็น่าจะแพ้แล้วแหละเออ แต่คุณไม่รู้อะไรซะแล้วไงว่าแบบมันเป็นแผนของผมอ่ะ เขาจะเข้าแผนผมหรือเปล่านะอ่า ชัวร์ชัวร์ นี่ไงเขาเรียกว่าติดกับไงน้องๆ เออปั่น spin มาดิครับ เขาไม่เปิด taunt มาแล้วนะ เรียบร้อยเรียบ เรียบร้อยเอ็งโดนผมแน่บอกเลย เอ็งโดนพี่แน่ไอ้น้องพี่บอกแค่นี้แหละ ไปครับ ไปครับแล้วก็ยิงไป จี จี บาลิสต้า ปาบเขาเรียกว่าสองร้อย ไอ คิว ไงน้องๆคือแบบสองร้อย ไอ คิว พี่มันโหดเกินอ่ะเอาป้างไปดิครับแล้วก็ยิงไป ป้าไปดีครับเป็นไงตาย บอกเลยตาย มาครับอีกฝ่ายเป็นเซลดิตแดงด้วยนะก็อยากได้อยากโดนมากๆเลยอะครับทุกคน เรียบร้อยว่ะยอมแพ้ไปเลยนะฮะ
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
โอเคตาที่ห้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นไงบ้างทุกคน ไอทีมที่สามคือแบบพี่ก็เขาเรียกว่าเป็นการ service ให้แฟนคลับไงไม่รู้ว่าคนนั้นจะเป็นแฟนคลับพี่หรือเปล่านะก็แบบมาแสดงตัวใต้เม้นต์หน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยโอ้โหจานคือจานเล่นอะไรของจานอะไรอย่างเงี้ย คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาลงให้ดูสักห้าตาขำๆนะวันนี้นะก็อยู่ในช่วงของจานหมีอยากโดนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็แบบมาดักพี่ได้ตอนเจ็ดโมงเช้าตอนแปดโมงเช้านะส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะขอไปแบบไปปั้นของก่อนแล้วกันนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมนะครับติดตามกันไว้ด้วยส่วนคลิปในวันนี้ก็ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับผมไปแล้วฮู้